ไปเชิญเธอเลยดีกว่าไหมคะ
ค่ะก็ขอเชิญนะคะ Guest Cosplay จากทีม A Crown นะคะ คุณอาซาคุณเวล แล้วก็คุณ DyangYi ค่ะ
ครับผมเอาเสียงตบมือดังๆให้กับพวกเธอด้วยครับ
แล้วก็อีกหนึ่งท่านนะคะคอสเพลย์สาวหล่อของเรานะคะ คุณโกคู
ครับอ่ะขอเสียงแฟนคลับหน่อย อ่ะและแน่นอนนะครับวันนี้เราสองคนคงจะไม่ speak อังกฤษเนาะเรามีล่ามกิตติมศักดิ์ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่แล้วค่ะ ขอแนะนำท่านแรกนะคะ คุณปีเตอร์ค่ะ
ครับผมและคุณแป้งของเรานะครับ จ้ะ <coughs> โอเคขออนุญาต เดี๋ยวขออนุญาตนั่งใกล้ จะเรียกว่าสาวจะบอกว่าสาวก็คงไม่ใช่อ่ะก็สาวแหละ สาวสิเนาะสาวสิ
ครับ
โอเคอ่ะนิชิจ๋า เราเริ่ม โอเคใช้ได้นะใช้ได้อยู่เนาะโอเคนะครับอ่ะเดี๋ยวเราเริ่มกันเลยดีกว่านิชิ
ซึ่งแน่นอนนะคะ วันนี้เนี่ยเราได้รับเกียรตินะคะ จากคอสเพลย์จากทั้งสองทีมเนาะก็ทีมแรกจาก A Cloud นะคะ คุณอาซาคุณเวลแล้วก็คุณ DyangYi นะคะ แล้วก็คอสเพลเยอร์จากประเทศไต้หวันก็คือคุณโกคุนั่นเองนะคะ ก่อนอื่นเลยอยากให้ทั้ง 4 ท่านนะคะ แนะนำตนเอง แล้วก็วันนี้คอสเป็นตัวละครอะไรค่ะ
자, 먼저 이렇게 와주셔서 너무 감사드리고요. 첫 번째로 자기소개 부탁드리겠습니다. 어떤 캐릭터를 했는지도 한번 소개 부탁드리겠습니다. 먼저 아자님부터. 네.
เอาใครก่อน
아니,
안녕하세요. 저희는
A 크라운입니다.
เอาตบมือหน่อยเพิ่งรู้ว่ามีท่า cat face ด้วย
네, 한국에서 온 아자라고 하고요. 오늘은 ZZ의 엘렌 조를 코스프레하게 되었습니다.
ครับผม เมื่อกี้ก็แนะนำเอครานไปแล้วนะครับว่าก่อนอื่นเขาชื่ออาสานะครับ แล้วก็วันนี้เขาแต่งตัวเป็นเอเลนโซของเซตก็เซเลซิโร่นะครับ
ครับผมอ่ะต่อเลยจ้ะ
안녕하세요. 웰이라고 합니다. 오늘 코스프레한 캐릭터는 ZZZ의 니콜입니다. 안녕.
จากทีมเดียวกันนะครับ ชื่อเวลวันนี้แต่งตัวเป็นนิโคจากเซเลซิโร่เหมือนกันครับ
เซสโลนะครับต่อเลยจ้ะยังลี อยู่
안녕하세요. 저는 장이라고 하고 오늘은 젠레스 존 제로의 MB 코스프레를 했습니다. 반갑습니다.
มาจากทีมเดียวกันนะครับ ชื่อ DyangYi นะครับ วันนี้ก็แต่งตัวเป็นตัวละครจากเกม Zenless Zone Zero นะครับ ชื่ออะไรนะ
Hello everyone, I Goku from Taiwan and I cosplay Xavier from the game's name is Love and Deep Step Space. <laughs> Yes. よろしく。
แปลอังกฤษเป็นไทยอีกรอบหนึ่งไป
ค่ะก็อันนี้คือโกคูนะคะ เป็นคอสเพลเยอร์จากไต้หวันค่ะ ส่วนวันนี้นะคะก็คือคอสเพลย์เป็นเซเวียนะคะ จากเกม Love and Deep Space ค่ะ ก็ยินดีที่ได้พบกับทุกคนในวันนี้นะคะ
ครับ ตบมือให้กับพวกเขาอีกสักครั้งหนึ่งนะครับ
โอเค งั้นเดี๋ยวแอบถามคำถามคลาสสิกกันนิดนึงละกันนะคะ ในบรรดาทั้ง 4 ท่านเนี่ยเคยมาไทยไหม แล้วก็บางคนเคยมาแล้ว รอบนี้เป็นยังไงบ้าง
자, 먼저 가장 기본적인 질문을 하겠습니다. 자, 태국에 온 적이 있는지, 그리고 <laughs> 태국에 이번에 온 거는 어떤지, 느낌이 어떤지. 네, 아자님부 터 연락
อาสาก็โอเคอยู่
저는 사실 말하기가 무한하게 엄청 오래전부터 지금까지 왔기 때문에 몇 번 왔냐라고 물어보시면 저 여권 보여드릴 수 있거든요. 여권 두 개가 다 사라지고 절반 이상이 태국이에요, 여러분.
ก็สำหรับอาสานะครับ ก็ไม่รู้จะพูดยังไงนะครับ ถ้าอยากรู้ว่ามาไทยมากี่ครั้งแล้วเนี่ยสามารถที่จะเปิดพาสปอร์ตให้ดูได้ครับว่าประมาณครึ่งหน้าเป็นประเทศไทยครับ ครึ่งหน้า
ครึ่งหน้าเลย
<laughs> ทั้ง
ครึ่งเล่มครึ่งเล่มครึ่งเล่ม
ครึ่งเล่มเลยแล้วก็มีสองเล่ม มีสองเล่ม แล้วก็ทั้งสองเล่มก็คือมีประเทศไทย
โอเคครับเธอไม่ใช่คนเกาหลีนะฮะเธอเป็นคนไทย
เต็มเลยครับ 이제 자 이제 한국 사람이 아니에요.
타이국
태국 사람이에요.
타이.
네.
오케이. สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวสิอ่ะเบลซัง
아, 저는 이번까지 합해서 총 4번 태국을 방문했는데 2번은 여행으로 2번은 이벤트 때문에 왔었어요. 그리고 여기 아이콘 시암도 저번 올해 1월에 와서 엄청 재밌게 놀았는데 여기서 이벤트를 하니까 되게 색다르네요.
ครับผมสำหรับเวลนะครับมาถ้ารวมครั้งนี้แล้ว 4 ครั้งนะครับผมสองครั้งคือมาเที่ยวอีก 2 ครั้งคือมาเพื่ออีเวนต์นะครับแล้วก็ครั้งที่แล้วที่มาก็คือเดือนกุมภาของปีนี้ แล้วก็ตอนที่มาก็มาไอคอนสยาม แต่ก็ไม่ได้คิดว่าจะเปิดอีเวนต์ในไอคอนสยามแล้วก็มาร่วมกันด้วยนะครับผม
โอเคครับผม DyangYi your turn.
저는 마루야 한 번이랑 태국 게임쇼 한 번이랑 이번에 태국 International Game Showcase에 해서 세 번째 와가지고 왔어요.
게임 쇼케 케이스.
นะครับสำหรับ DyangYi นะครับ DyangYi มา 3 ครั้งนะครับ ในงานมาริยะ1ครั้ง ในงาน Thailand Game Show 1 ครั้ง
ครับ
และครั้งนี้
เป็นครั้งที่สาม
Thailand International Game Showcase 2024 รวมกัน 3 ครั้งครับนี่
สามครั้งจ้ะโอเคครับบอกโปรโมทสุดฤทธิ์นะอ่ะ and you Goku
I have been Thailand twice.
Twice.
This is my second time
Second time.
to come here and see you everyone again. I'm so happy. <laughs> Yeah.
นะ
ค่ะ ก็อันนี้เป็นครั้งที่2ของโกคูซังแล้วนะคะ ที่ได้มาที่ประเทศไทยค่ะ ก็ตื่นเต้นแล้วก็ดีใจที่ได้พบทุกคนมากเลยค่ะ
ครับผมโอเคครับเมื่อสักครู่นี้เป็นคำถามคลาสสิกแล้วเนาะแต่คำถามสาระบ้าง
ก็วันนี้เนอะเนื่องจากว่าเรามาอยู่ในงานเกมนะคะแล้วก็แต่ละท่านเนี่ยก็เคยคอสเพลย์ตัวละครเกมมาหลากหลายเลยทีเดียวเลยอยากรู้ว่าที่ผ่านมาเนี่ยมีตัวละครจากเกมไหนหรือตัวละครไหนที่แบบยังไม่เคยได้คอสแต่อยากคอสมากๆไหมคะ
자, 이제 조금 더 진지한 질문으로 들어가겠습니다. 네, 어차피 이번 이벤트가 게임 이벤트고 하니까, 자, 게임 캐릭터 중에서 이 캐릭터는 하고 싶은데 아직까지 해본 적이 없다라는 캐릭터가 한 명, 네, 한 캐릭터 골라주시기 바랍니다. 자, 아자님부터. <laughs>
ใครก่อนอ่ะอาซาก่อนอ่ะเดี๋ยวเจอ
อาซาครับ
매번 전해요. <laughs>
เขาก่อนทุกทีเลยเขาบอกทำไมครับ
예. 저는 사실 많은 코스프레를 해봤기 때문에 이거를 막 꼭 해보고 싶다, 막 못했다 라는 것보다는 제가 여태까지 한 번도 도전을 안 해본 분야, 의상이라든지 소품이라든지 좀 어려운 그런 코스프레 중에 디아블로 3의 키디아 아세요, 혹시? 예, 그 거미 여왕,
ครับ
예.
ก็
예.
อ่ะเขาบอกว่าเพราะว่าเขาคอสเพลย์มานานแล้ว แล้วก็คอสเพลย์หลากหลายเนี่ย ก็มันจะไม่มีตัวละครไหนที่แบบเอ้ยยังแบบอยากทำอยากทำแต่ยังไม่ได้ทำแต่ว่า
ยังไม่ได้คอร์ส ครับ
มันมีตัวละครหนึ่งในเกม Diablo 3 ซึ่งอยากลองเพราะว่ามันมียากอะครับมันทำยากมันคือตัวละครที่เป็นแมงมุมครับผม
อ่า ครับ อ่านึกออก
แต่ชื่อจำชื่อไม่ได้เดี๋ยว
จำชื่อไม่ได้นึกออกเป็นบอสในเกม
ใช่เป็นบอสในเกมนะครับ อยากทำตัวนั้น อยากลองทำตัวนั้น
โอเคอันนี้น่าสนใจนะครับพวกเราคงได้เห็นในอนาคตเนาะ
자, 미래에 한번 볼 수 있게끔 하겠습니다.
ข่าวนี้
기대.
ครับเอา
도전해보고 싶습니다.
จะลองดูครับ
กัมปริมัสโอเค DyangYi ครับ
장 이님, 장이님.
저 는
You I yes
Me?
yes.
Okay. I'm 나는 아, I'm <laughs> 겐신 <laughs> 겐신 아 I love cutest character and 원신 시그웬 하려고 준비 중이었는데 일이 너무 바빠가지고 아직 미뤄져서 빨리 하고 싶어요.
자, 한국말로. ก็เดี๋ยวนะ <laughs> เขาบอกว่า
จำต้นประโยคได้ว่าชอบตัวละครน่ารัก
ใช่ชอบตัวละครน่ารักแต่ว่ามันมีตัวละครหนึ่งที่ออกมาในเกมชินชื่อชิกุนหรือเปล่า
ชิกุน
ชิกุนชิกุวิน
ชิงกุย
ชิกุวินชิกุวินเนี่ยคือเขาเตรียมตัวมานานแล้ว แต่ว่าไม่เคยมีจังหวะที่จะทำไม่เคยมีเวลาที่จะทำนะครับ ก็เลยอยากจะทำอยากจะแต่งตัวเป็นตัวละครนั้นนะครับผมแต่ว่าจะหาโอกาสครับ
บอกเลยเดี๋ยวเราจะรอชม
자, 기대하겠습니다. 자.
오케이.
โอเค
โอเค อ่ะเวลซัง
頑張れ。
頑張ります
저는 오버워치의 메르시 캐릭터를 해보고 싶었는데 제가 오버워치 1부터 플레이했었는데 그 당시에는 제가 코스프레보다는 게임을 너무 열심히 했을 때라 가지고 게임을 하다가 살짝 코스프레 준비는 살짝 뒷전이어서 아, 하고 싶다 하는데 그 준비할 시간에 열심히 게임을 플레이해서 아직도 못했습니다.
ครับสำหรับเวลนะครับก็คือตัวละครเมอร์ซี่ใน Overwatch นะครับผม
อ่า
คือเขาเล่น Overwatch ตั้งแต่ Overwatch เปิด แต่ว่าตอนนั้นแทนที่จะคอสเพลย์เขาเน้นในการเล่นมากกว่าแบบติดเล่นเกมเกินไป
ครับ
จนไม่มีเวลาที่จะคอสเพลย์ครับผมเขาทิ้งคอสเพลย์ไปก่อน
ครับ อันนี้เป็นเกมเมอร์นะสายเกมเมอร์นะ
เกมเมอร์ 지 금 게이머네요. 그러면은 그때는 게이머.
มี skin ไหนที่อยาก cos เป็นพิเศษไหม
어떤 스킨? 메르시는 스킨이 많으니까 어떤 스킨?
마녀 메르시가 진짜 너무 예쁘거든요. 근데 그때도 아, 너무 예뻐 하고 게임만 열심히 했습니다.
อยากแต่เป็นแม่มดเมอร์ซี่แม่มดนะครับ
แม่อ๋อเวอร์แม่มด
witch
อ่ะ skin แม่มด โอเค skin witch นะครับอ่ะโกคู
ใช่ครับ
your turn
Okay. Do you guys know Honkai Star Rail?
อ่ะ
Star
Yes.
อ่ะ yes
Rails? It's a new character named Jiao Chou. Yeah, I want to cosplay him, but not I not get the man in the game, so I haven't done yet. <laughs> So
อ๋ออ่ะ
yeah, I really want to get him. Yeah.
ครับ
<laughs>
ค่ะก็มีตัวละครที่อยากจะ cos อยู่นะคะ ก็คือเป็นตัวละครจากเกมอะไรนะ
Honkai Star Rail
Honkai Star Rail เนาะก็คือเป็นตัวเจียวชิวพี่จิ้งจอกนะคะแต่ว่าคือที่ยังไม่ได้
ครับ
cos ตอนนี้เพราะว่ายังไม่ได้ตัวละครในเกมเลยค่ะ
รอกาชาได้ก่อนว่างั้น
ใช่ ก็คือ she wants
ไม่
อ่าชีวอนชีวอน
จีชิว in the game yeah.
ต้องบอกเขาว่าต้อง reverse กัน เราต้อง cos เรียกเดี๋ยวเขาจะมา
คอยก่อนเออ
คนเกมเมอร์ไทยมีความเชื่อว่าแบบถ้าเรา cos ตัวเนี้ยเดี๋ยวแบบแรงมันจะมา
You should cos first and then he will come out from the game.
Really?
Yeah.
Oh,
Yes.
Yes.
really?
Yes.
<laughs> So I should do first?
Yes.
Yes.
Oh, 頑張ります。
กลับมาเลยมาสึอ่ะ
<laughs>
ต่อเลย
ค่ะก็คำถามต่อไปนะคะ แน่นอนว่าทุกท่านเนี่ยน่าจะเคยร่วมงานกับบริษัทเกมกันมาบ้างนะคะ อยากทราบว่ามีประสบการณ์ที่ประทับใจในการร่วมงานกับ Official หรือว่ามี story ที่อยากจะเล่าไหมคะ
ชีนิชีรอบนี้เดี๋ยวอาสาเขาบอกว่าโดนเขาอีกแล้ว
เขาเป็นคนแรกบ่อยแล้ว
คนแรกบ่อยแล้วโอเค
อ่ะให้ทางฝั่งนี้ก่อน
ให้คุณโกคูก่อน
อ่ะ
Again please.
ก็คืออยากทราบว่าที่ผ่านมาค่ะ ได้เคยมีโอกาสร่วมกับ Official ไหมแบบบริษัทเกมค่ายเกมอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็อยากถ้าเคยเนี่ยอยากให้เล่าเรื่องประทับใจให้ฟังว่าแบบมีเรื่องเล่าไหมประมาณนี้ค่ะ
Really? For example, Love and Deep Space.
Oh.
Yeah, and in Taiwan, <laughs> and what game? Onmyoji.
องค์เมียวจิ
<laughs> Very, very old game. <laughs> Yeah, but I still like this game.
No.
Yeah, and some it's too many, so <laughs> like 那个 I forgot the English name. Yeah. Oh. どうしよう。 <laughs> どうしよう。 I don't remember the English name.
It's okay, it's okay.
<laughs> Sorry.
So from your experience that work with the company, which do you have like a best experience or memorable moment that you could share with us?
Ah, oh, with collaboration of
Yes.
I think it's Honkai Star Rails one. It's like a Grab, Uber. The collaboration is like Uber, and you will cosplay the character, and you will
You will be a delivery?
deliver the meals to the gamers.
Oh, really? Oh.
Yeah, it's very hot day.
Wow, so cute.
<laughs> Yes, and we have the van, and we this is your meals. Yeah, <laughs> also, <laughs> yeah, like this. Yeah, it's very.
ค่ะก็ของโกคูซังก็คือได้
<laughs>
collab กับในหลาย ๆ เกมด้วยกันนะก็เช่นเกม Love and Deep Space เนาะที่ cos ในวันนี้ค่ะ แล้วก็มีเกมนี้ด้วยนะ Onmyoji เก่ามาก
เอาไม่จริงครับ
โกซังบอกว่าเก่ามาก
อย่าสิอย่า
อย่าพูด อย่าพูด
<laughs> พูดสิ
ค่ะ แล้วก็มีอีกหลายเกมที่จำชื่อไม่ค่อยได้ แล้วก็
ก็เยอะเยอะเยอะ
Honkai Star Rail ก็เหมือนกัน ก็มีที่เป็นประสบการณ์ที่แบบโอ๊ยลืมไม่ลงเลยก็คือเป็น
คือ
Honkai Star Rail ที่ไป cos แล้วก็เหมือนกับว่ารับบทเป็น Grab Uber อะไรอย่างนี้ไป
เป็น
Delivery ของให้กับลูกค้าที่เป็นเกมเมอร์อะไรอย่างนี้ค่ะ
ครับผม ซึ่งร้อนมากๆ
ใช่ ซึ่งร้อนมาก ร้อน very hot
โอเคคำถามนี้มาต่อกันสักสาวๆหน่อยนิดนึง
네. 공식적으로 그 게임 업체랑 콜라보 한 적이 많을 텐데 그 중에서 가장 기억 남는 에피소드 하나씩 말씀 주시기 바랍니다.
เอาเวลซังก่อน
웰님부터.
저는 니케 미하라 했었던 게 가장 기억에 남는데 처음에 그 코스프레로 화보랑 카페 콜라보 지스타 이렇게 진행을 했었는데 한 캐릭터로 이렇게 다양한 이벤트를 진행했던 것이 처음이라서 엄청 색달랐고 그 옷이 많이 불편했습니다.
ก็สำหรับเวลนะครับคือสำหรับเวลคือได้คอสเป็นมิฮาระจากนิเคนะครับนิเคเนี่ยแต่ว่าคือมันต้องทั้งถ่ายรูปแล้วก็มี
네.
collabo กับคาเฟ่ร้านคาเฟ่และก็ต้องไปงาน G-Star ต่อ
จีสตาร์งานใหญ่เลย
งานใหญ่ในเกาหลีครับก็เลยแบบชุดก็ไม่ค่อยจะสบายเท่าไหร่นะครับก็เลยลำบากแต่ก็แบบคิดถึงแบบเอ้ยมันเป็นอะไรที่ใหม่
ครับ
สำหรับเขาครับผม
ครับผมเป็นประสบการณ์ที่ดีมากๆเลยนะครับDyangYi
양님
네. 한국에서 원신 여름 축제 나이다 코스프레를 4일 동안 했는데 그때 이제 퍼레이드 한다고 거기서 4일 동안 제일 앞에서 와 이러면서 막 하고 했던 기억이 납니다. 그때 약간 사람들이 너무 많이 좋아해줘가지고 그리고 제 유튜브 오면은 볼 수 있어요. 브이로그 해놨거든요.
สำหรับDyangYiนะครับก็DyangYiตอนนั้นแต่งตัวในตัวละครเกนชินนะครับแต่ก็มีงานพาเลท4วันและDyangYiก็คืออยู่ตรงหน้าของพาเลทนะครับหน้าสุดเลยแล้วก็ต้องเต้นแบบว่าทุกคนมาแล้วอย่างเงี้ยเนี่ยคือสามารถที่จะชมวิดีโอนั้นได้เพราะว่าเขาถ่ายไว้ครับผมเข้าไปใน
อยู่หน้าสุดเลย
YouTube ก็สามารถดูได้นะครับผมสนุกมาก
บอกเขาหน่อยฮะเหมาะมากครับหน้าที่คุณเหมาะมาก
되게 잘 어울린다고 하네요.
마루야에서도 했어.
โอเค
ตอนนั้นมาริยาก็ทำครับตอนมามาริยาก็ทำ
เราจำได้ I remember
คำถามพิเศษใส่ถ่านกี่ก้อนอ่ะ
ผ่าน
คนเนี้ย
5ก้อน
지금 특별한 질문이 왔어요. 당연님한테. 당연님 안에 배터리가 몇 개 들어가 있어요? 에너지가 너무 많아가지고.
어제 디너에서 막 노래해주는 밴드가 있었는데 처음부터 끝까지 막 예예예예
ใช่คือเมื่อวานนะครับตอนกินข้าวเนี่ยแล้วมันจะมีแบนด์ที่เขาแบบ
ดูสิ
Together.
ทำดนตรีคือตั้งแต่เริ่มยันจบเขาเต้นต่อหน้าแบนด์ <laughs> ต่อหน้าวงดนตรีเลยครับไม่เหนื่อย
อย่าไปจำสิ
남자 MVP, 여자 MVP.
เนี่ย MVP
What happened?
MVP 1
What happened last night?
MVP 2 ครับ
อย่าไปจำสิ You don't remember me.
What happened? What happened?
You are MVP.
โอเค
You are MVP.
You too,
You.
MVP.
โอเคมาถึงคิว
โอเค
자, 이 제 아자님은요?
อาสาแล้วค่ะ
저는 리그 오브 레전드에 예전에 처음 이제 원소술사 럭스가 나왔을 때 세계의 각 나라를 대표하는 코스를 선정을 해가지고 한 원소당 이제 코스프레를 해서 만드는 이제 컨텐츠를 하게 되었는데 거기서 저는 한국 대표로 이제 얼음술사 럭스를 했던 기억이 첫 번째로 꼽고요. 두 번째 정도는 이제 10주년 의 이제 뮤비를 만드는데 거기서 이제 아리를 코스프레 하면서 이제 여러분들께 인사를 드리는 경험을 하게 된 게 저한테는 기억에 남습니다.
ครับผมสำหรับอาสานะครับคือเกม League of Legends LOL นะครับผมตอนที่ตัวละคร Lux มี skin ที่ skin Elemental ครับ skin Elemental เนี่ยทางRiot เขาทำอีเวนต์ให้แต่ละประเทศมี Element ของตัวเอง มีธาตุของตัวเอง และสำหรับอาสาถูกเลือกเป็นน้ำแข็งนะครับผมก็เลยแต่งตัวเป็น
อ๋อ
Lux
เหรอ
เป็นน้ำแข็ง
อ่าฮะ
อ่ะอันนี้ก็อันแรก อันที่สองก็คือ ตอนครบรอบ 10 ปี เอ้ย 20 ปีป่ะ20 10 ปีเนี่ยเขาได้ถ่ายวิดีโอด้วยแต่งเป็นอารีนะครับผม
อ่า
ก็คือ official video ครับผมแล้วก็เขาออกมาใน
ครับครับ
official video ของ Riot นะครับผม
สุดยอด สุดยอดมากๆเลยนะครับอ่ะมาถึงคำถามสุดท้าย
ค่ะก็จะเป็นคำสั่งของแฟนของเราในวันนี้นะคะ ในฐานะที่แต่ละท่านเนี่ยเป็น guest cosplay ชื่อดังเนอะได้ร่วมงานกับบริษัทเกมมากมายนะคะแล้วก็ได้เคยมาเป็น guest หลายงานด้วยเนี่ยอยากทราบแบบมีข้อแนะนำหรือว่าทิปอะไรที่อยากจะแนะนำกับคอสเพลย์ที่แบบอยากจะมีโอกาสแบบนี้บ้างค่ะแบบอยากได้ร่วมงานกับ Official อยากมาเป็น guest cosplay ประมาณนี้ค่ะ
โอเคครับ 지금 이제 아자님하고 웰님하고 DyangYi님은 유명 cosplayer고 그리고 게임 업체하고 이벤트에 많이 오신 분으로서 이제 막 준비하는 cosplayer나 이렇게 콜라보를 하고 싶은 cosplayer들한테 게임 업체랑 콜라보하거나 이벤트에 나오고 싶은 cosplayer들한테 조언 한마디씩 부탁드리겠습니다.
ครับเอาเริ่มที่เวลส์ก่อนละกัน
자, 어디 야, 웰 님?
เวลสั่งยัง
웰 님?
오케이. 제가 코스프레 시작한 지 엄청 오래됐는데 그때 당시에는 게임 회사와 코스프레와 콜라보하는 경우가 정말 없었어요. 근데 이 사실 한국의 게임 콜라보 포문을 열어준 아자님 덕분에 게임 회사와 코스프레가 협업하는 일이 정말 많아졌는데요. 앞으로 더 많은 협업이 이루어질 테니까 앞으로 코스프레를 더 열심히 하고 준비하시면 꼭 게임 회사와 콜라보할 수 있는 일이 생길 거라고 생각합니다.
ครับสำหรับคุณเวลนะครับ คุณเวลคอสเพลย์มานานแล้วนะครับ แต่ว่าก่อนหน้านั้นไม่เคยได้มีการ collab กับทางบริษัทเกมมากเท่าไหร่ แต่ว่าคนที่เปิดประตูนั่นให้ก็คือคนนี้ครับ อาสานะครับผมคนที่เปิดช่องทางให้
อาสาโอเค
collab กับบริษัทเกมได้ เพราะงั้นทุกคนก็ลองเตรียมตัวคอสเพลย์ให้ดีๆนะครับ อาจจะมีโอกาส
โอกาสเข้ามาก็ได้
เข้ามาได้แน่นอนครับผม
ใช่ไหมครับอ่ะอาสาในทางไอ้เดี๋ยวก่อนอาสาต้องปิดท้ายเพราะเป็นคนให้โอกาสอ่ะได้ยังเลย
อาจารย์ 아자님이 열어준 사람이니까 자 <laughs> DyangYi 님
รู้คิวตัวเองดีมากเลย
Okay.
จะพูดอยู่แล้วไง
코스프레 전설 아자 언니 덕분에 이제 한국에서 코스프레가 대중화되기 시작하면서 이제 같이 게임사랑 이제 코스프레 모델이랑 협력을 하게 되었다고 볼 수 있거든요. 그렇기 때문에 이제 우리도 열심히 이제 quality 올리고 열심히 코스프레 하다 보면은 이제 좋은 기회가 오지 않을까 하는 생각입니다.
อ่ะครับผมเขาบอกว่าเพราะว่าตำนานคอสเพลเออร์อาสาในเกาหลีได้เปิดประตู <laughs> ช่องทางให้ collab กับทางบริษัทได้แล้ว เพราะงั้นถ้าทุกคนเพิ่มคุณภาพแล้วก็เตรียมตัวเตรียมพร้อมเพื่อที่จะ collab กับบริษัทก็สามารถที่จะมีโอกาสที่จะทำงานแบบนั้นได้นะครับผม
ครับผม ต่อไปอยากฟังเสียงเจ้าแม่ฮะ
자 이제 본인 <laughs> 장본인이
Korean number one cosplayer.
아자님에게 들어보겠습니다.
아니 이렇게 해놓고 나한테 말을 하면
Legendary.
ก็คือแบบทำอย่างนี้แล้วก็ให้พูดอ่ะ
ดาลิ
어, 아,
โอเคครับผมโอเคครับโอเคครับ
ก็ โอเคครับโอเคใช่했어요 아 음 어
<laughs> 아, 사실 좋은 이야기를 듣고 싶은지 사실 나쁜 이야기를 듣고 싶은지를 이제 역으로 묻고 싶습니다. 저는.
ก็ที่จริงอยากจะถามอีกแบบหนึ่งก็อยากจะถามกลับว่าอยากจะรู้เรื่องที่ดี หรือเป็นเรื่องที่ไม่ดี
เอาเรื่องที่ดีดีกว่า
แต่ 좋은 거 얘기해 주세요.
좋은 거. 그러면 이제 여러분들이 지금 저희를 보면서 또 꿈을 키워나가고 있잖아요. 아, 나도 저런 일을 한번 해보고 싶다. 이든지 아니면 사실 새로운 꿈을 갖고 이제 이런 희망을 갖고 이 직업을 갖고 싶다라고 생각을 하게 된 거잖아요. 이제 그것처럼 여러분들이 잘 열심히 하시면 언젠가 여러분들이 같이 코스프레 이 일을 하게 되면 반대로 여러분들을 보고 그 꿈을 키워나가는 사람들이 생길 거예요. 그죠? <laughs> 그런 것처럼 여러분들도 사실 저는 매번 말하지만 코스프레를 즐기시면 언젠간 좋은 일이 여러분들이 생기게 될 거라고 생각합니다.
ก็คือเขาบอกว่ามันมีหลายคนที่ใฝ่ฝันที่จะเป็นคอสเพลเยอร์แล้วก็พอเห็นอาสาและทุกคนเนี่ยก็คิดว่าอยากจะคอสเพลย์ด้วย อย่างนี้เหมือนเป็นอย่างนั้นนะครับ ก็คือถ้าอยากจะทำงานหรือเป็น collab กับทางบริษัทเกมเนี่ยก็ให้เตรียมตัวใฝ่ฝันที่จะคอสเพลย์เยอะๆ แล้วก็เขาบอกทุกครั้งก็คือถ้าสนุกกับการคอสเพลย์ก็โอกาสก็จะมาเองครับผม
สุดยอดคำตอบสมเป็น legendary จริงๆ บอกเขาด้วย
ขอบคุณค่ะ
역시 전설이네요.
เย้
แน่นอนนะฮะ <laughs> จ้ะหนุ่มหล่อของเราปิดท้ายแล้วกันนะ บอกเขานิดนึงเป็นคำถามคำตอบของหนุ่มหล่อ
You are the last one.
Why me?
<laughs> หล่อสุดบอกเขาไปหล่อ สุด
Because you is the most handsome one here.
เห็นสมบัติ
No, no, no. I advise, right? Advice. Okay. <laughs> I think you should be Very love this culture and you have patience for it. It's a very difficult and more harder and more tired industry in cosplay. So I think you must have the patience, basic, yeah, and you will go everything you want to do. Yes, <laughs> like this. You have to, you have to, yeah, <laughs> you know, <laughs> the patience, yeah.
Okay, I know, I know, I know. Yeah. ก็คือว่าก็คือต้องมี passion นะคะหรือว่าต้องมีความชอบแล้วก็รักในเกมมากจริงๆถ้าเกิดว่าอยากจะแบบมีได้ทำงานร่วมกันกับในเกม
ครับ
industry อะไรอย่างงี้เนาะคือในอุตสาหกรรมเกมอะไรเงี้ยก็คือต้องมี
ครับผม
passion แล้วก็ความรักมากจริงๆแล้วก็ถึงมันจะเหนื่อยหรือว่ามันแบบลำบากสักหน่อยอะไรเงี้ยแต่ว่าเหมือนเราต้องมีความพยายามแล้วก็
ใช่
มุ่งมั่นกับมันค่ะถึงจะ
สุดยอด
ใช่
เข้าใจฮะเป็นคำตอบที่หล่อสุดๆนะ
หล่อมาก โอเค
โอเคครับผมก็เป็นคำถามสุดท้ายแล้วนะฮะก็เดี๋ยวเราก่อนจะลงจากเวทีอยากให้ทั้ง4ท่านได้ถ่ายรูปร่วมกันสักนิดหนึ่งก็แล้วกันนะฮะ
ไมค์
โอเค
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
โอเค I want นิชิครับบอกเขาเลยแต่ว่าจะให้ถ่ายรูปร่วมกันสักนิดหนึ่ง
ค่ะ ใช่ So we have a photo group.
Photo group เดี๋ยว
Can you tie together? Please close together.
โอเคครับผมเดี๋ยวเราจะใช้ภาพไปที่ระลึกกันสักนิดหนึ่งนะฮะ
ก็ในโอกาสนี้นะคะ ก็ขอขอบคุณนะคะ สมาชิกจากทีม A Crowd นะคะ คุณอาซาคุณเวล คุณ DyangYi นะคะ แล้วก็อีกหนึ่งท่านจากประเทศไต้หวันก็คือคุณโกคูนั่นเองนะคะ ก็เรียกได้ว่าสนุกสนาน กันมาก ๆเลยใช่
มากๆเลยนะฮะจริงๆอยากมีเวลาเยอะกว่านี้นะแต่ว่าเวลาเราค่อนข้างกระชับสักนิดนึงเนาะ
อยากมีเวลาเยอะกว่านี้ ใช่ค่ะก็
ครับแต่ไม่เป็นไร ถ้าเกิดอยากเจอพวกเธอเขาและเธอนะฮะก็สามารถไปที่บูธของเขาได้นะครับในส่วนของทีม A Cloud จะอยู่ทางบ้าน ด้านหน้านี้นะครับทางด้านนู้นเลยเนาะแล้วถ้าเกิดว่าคุณโกคูจะอยู่ด้านหลังนะฮะใกล้ๆของบูธของพี่เทมนั่นเอง
ใช่แล้วค่ะ
โอเคนะอีก
ก็เรียกได้ว่านี่ก็จะเป็นกิจกรรมสุดท้ายของช่วง Thailand International Game Showcase Cosplay Contest แล้วนะคะ
โอเคนะครับขอเสียงปรบมือดังๆให้กับทั้ง4ท่านของเราด้วยครับ สุดยอดมากๆเลย Thank you so much to everybody.
บายบาย
โอเคบ๊ายบายเอาเด็กน้อยไปเก็บ <laughs> Energy เยอะมากนะครับโอเคนิชิคะก็จบลงไปแล้วอย่างที่นิชิบอกเมื่อสักครู่นี้นะครับทั้ง
ถอดแบตเตอรี่ ค่ะ ค่ะ ถูกต้องค่ะ